ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกทุกๆท่านด้วยค่ะเด้อค่ะมาเจอกันนะคะในคลิปนี้นะคะอ่าเดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขนะคะ ของปู่ 40 นะคะอ่าเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะอ่ามื้อนี้มาฟังปู่วิเคราะห์แนวทางนะคะ ทั้งชุดบนชุดล่างนะคะ ฝากตอนกันนะคะ ว่าสิถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่บอกก็รอไปติดตามรับชมกันเนาะค่ะ เขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้นำค่ะเอาค่ะ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะคะ ไปติดตามรับชมน้ำกันได้เลยค่ะ การนมัสการค่ะปู
กราบนมัสการครับปู
เรียนพร
ครับปูอ่าให้ซีมาตามต่อหวดครับปูสิบเจ็ดมกราคมปู
เจ็ด
ครับปู
FC ว่าอยากให้ปู
งวดแรกของปี
วิเคราะห์เบิ่งให้คักๆแน่ว่าสันปูเอาแขนๆว่าสัน
เขาเจ้าเอาน้ำมาฝากให้เขาเจ้า
ค่ะปู
มันจะเป็นอะไรกันเฮาวิเคราะห์ดี
อืม
ปาดปู มาไล่ทำทายแถวบันปู
สถิติ สถิติ
สถิติเด้อค่ะ FC
สถิติสถิติ นี่งวดที่แล้วเนี่ยเฮาเฮาให้เลขวิ่งสี่กับหกมันบ่
ค่ะ
นี่ล่ะเฉพาะสิบหน่วยนะ
ค่ะ
ตัวนี้
ปูหันอีกเหลี่ยมหนึ่งเลยบ่ปู
ได้
อืมครับปู
นี่
อ่า FC ที่ได้เห็นนะปู
เอา
อันนี้ของปีหกหก
ที่ผ่านมานะปู
ของปีหกหกเนาะปูเนาะ
งานของปีผ่านมา
ย้อนให้ FC เบิ่ง
งาน
เอาสถิติ
เฮา เฮาเฮาปล่อยเลขวิ่งนี่วิ่งเป็นวิ่งหกกับสี่มาตัวหนึ่งสินะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นงวดที่สามสิบห้า
เป็นบนอย่างเดียวมาปู
บน อันนี้บนอย่างเดียวได้นี่
ค่ะ
อืมแนวทางปู
อันนี้จะเป็นหลักหน่วย
อ๋อ ค่ะ
นี่หลักหน่วยหลักหน่วย
อ๋อ ค่ะ
บางงวดก็มีสามโตวสิ
บางงวดก็ได้สามบางงวดก็ได้สอง
นี่มันจะมีมีแต่สอง
อ๋อส่วนมากสองหลายกว่า
แม่นสามมีสองปีกายมีอยู่สองหวัด
ค่ะ
ไม่แก่
มีงวดหนึ่งเก่า
ค่ะ
อันนี้คือเหล็กวิ่งมันวิ่งเฉพาะสิบหน่วย
อ๋อ ค่ะ
งวดนี้งวดใดมันบ่ซ้นกันมันจะวางสิแหละ
ค่ะ
สามหนึ่งเก้ามาตัวเดียวตัวนี้เป็นลักหน่วยเป็นได้ห้ากับหกโอ้ห้ากับเจ็ด
ค่ะ
ครับ ขันบ่ซ้นกัน มันก็จับคู่กันบ่ตัวนี้สิเป็นหลักสิบเป็นที่
ค่ะ
เลขวิ่ง มันก็ออกหนึ่งเจ็ดงวดนี้คือกันมันออกศูนย์เจ็ดไป
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เก้าหนึ่งเก้าศูนย์มาตัว
อืม
ตัวนี้หกกับเจ็ดจังซี่นะ
ค่ะ
มาตัวหนึ่งอันนี้หลักหน่วย
เอามาจับใส่กัน
แมนเฮาก็ยิ่งใส่กันเลย
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดจังซี่ไปเลย
ตำแหน่งหลังที่ปูเขียนไว้นี่คือเป็นตำแหน่งที่มันชนกัน ชนละมาบ่ปู
แมน ชนเนาะมา
อ๋อ
นี่คือคืองวดนี่ชนหนึ่งกับเก้านี่บ่ออกหนึ่งหนึ่งมาสิบหน่วยเห็นบ่นี่เพราะว่าเฮา
ค่ะปู
ฟันหลักหน่วยเลยแต่มันชนกัน
ค่ะ
นี่ตัวนี้สี่สองสามสิตัวนี้หกกับหกกับสองสินะ
ครับ
ค่ะ
ส้นสองเงินมานี่
ครับ
ค่ะ
เขามาว่างหลักหน่วยเลยสิ
สองมา
นี่มันจะออกห้าสองสิ
อืม
ตัวนี้สองกับสามชนที่สามนี่
อืม
ออกเจ็ดสาม
แม่นนี่คือหลักหน่วย กันบ่ส้นก็จับคู่หน่วย
แห่งว่าชนเป็นออกเลยนะปูเนาะ
ศูนย์เจ็ด แมน
อืม
บ่ส้นก็ยังออกอยู่
บ่ชนก็ออกก็คือมันมัน
ครับแม่
บ่ส้นยังยังได้น้อยตัว
สิกอด มันสิกลับโคกันมาอ๋อ
แมนตัวนี้สิเป็นหลักสิบทันทีเลยนี่ตัวนี้
ค่ะ
นี่คืองวดที่มันบ่ส้นกันนี่หนึ่งเก้าศูนย์มาตัวนี่ตัวนี้หกกับเจ็ดหลักหน่วย
ค่ะ
จับเลยนี่มันจะเป็นสามสองหกหกคู่ตรงๆไปเลยจังซี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีงวดนี้ละมันจะมีมันมันมันบ่ส้นนั่นมา
ค่ะ
อันนี้สามหนึ่งศูนย์มันออกศูนย์หนึ่งเก้ามันบอกตัวนี้มันมีห้าหกเก้าหลักหน่วย นี่สามสามเก้าตรงๆหั่นนะมีงวดเดียวเนี่ยลายมันออกหนึ่งเก้า
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งเก่าทันทีเลย
นอกหันก็มาส้นตัวเดียว ชนสามออกที่ศูนย์สามชนสองออกที่เจ็ดสองชนสองออกที่เจ็ดสองใช่ไหมชนห้าออกที่
ค่ะ
แบบนี้เลยเนี่ยตัวนี้บ่ส้นเน้นมานี่
ค่ะ
นี่กันบ่ส้นมันสิยิ่งกันทั้งสี่เลย ตัวนี้สิเป็นหลักสิบทันที
อ๋อค่ะบ่ชนคือยิงกัน
แม่นงวดที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ตัวนี้ มันสิมันสิยิ่งกันดอกทั้งสี่เลย
ค่ะ
สามสองหกหกคู่ตรงๆไปเลย
ค่ะปู
งวดก่อนหลักหน่วยได้ตัวเดียว
ได้สี่อ๋อ
ได้สี่ ตัวนี้จะเป็นมาสิบหน่วย
วิ่ง
วิ่ง
มาหกกับสี่
หกกับสี่ชนกันที่สี่เห็นมา
ค่ะ
นี่สี่ตัวเดียวออกสี่สี่
ออกสี่สี่งวดนี้เด้อปู
บัดนี้เฮาเลยมาฟันจังซี่ล่ะหกสี่ไปเลยเนี่ย
โอ
งวดที่แล้วเฮาเอาจังซี่
้ บานมันพันออกสี่สี่
หก สี่จังซี่แหม
ค่ะ
สี่สี่จังซี่แหม
อืม
นะ
ออกสี่สี่งวดนี้
เลขวิ่งนี่ก็เดินดีเด้ถ้าดังงวดนี่หนึ่งเก้าห้ามาตัวบ่
ค่ะ
ออกเก้าห้าหนึ่งตัว
มานำกันได้
แมนมานำกันได้นี่ศูนย์กับหนึ่งมันก็ออกห้าหนึ่งจังซี่แหม
ครับ
ค่ะ
งวดนี้ศูนย์แปดเก้ามันออกเก้าเก้าศูนย์ก็มานำกันได้อยู่เด้
โอ้มานำกันเก้าศูนย์มานำกัน
แมนตัวหลักหน่วยคือเจ็ดกับศูนย์ใช่ไหม
โอ้ ชนศูนย์
ตัวนี้เก้าเจ็ดห้ามาหนึ่งตัวสิบหน่วยบนเลยตัวนี้เจ็ดกับแปดเห็นบ่มันออกเก้าเจ็ดชนเจ็ดเอามา
ชนเจ็ด
อืม
อืม คือชนชนเป็นออกตัวนี้
งวดห้าเจ็ดเนี่ยมันมันอยากหลายตัวในจังนั้นมันส้นกันสี่กับเจ็ดส้นเนี่ยสี่กับเจ็ดมันบ่
ค่ะ
นี่ล่ะมันออกเจ็ดห้าเจ็ด
อืม แต่ก็มา
เขาว่างหลักหน่วยงวดที่เรียกว่า
สี่
สี่หลักหน่วยตัวเดียว
งวดนี้เด้ปู
แต่ว่าเขาวิ่งตัวนี้ งวดนี้นี่
เอาเอาปากกามา
เขาวิ่งสิบหน่วย
วิ่งสิบหน่วยนี่มี
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
แม่นเฉพาะสิบหน่วย
ค่ะ
ตัวนี้จะสถิติอยู่ที่สางวดที่สามสิบหก
ค่ะ
ตัวหลักหน่วยจะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่
หลักหน่วยคือสี่กับเจ็ด
แม่น
บ่ช่อนได้บันปูงวดนี้
บ่ส้น
บ่ช่อนนี่เฮ็ดจังไดบันจับใส่กันโลด
บ่ส้นกับจับ เอาตัวนี้เป็นหลักสิบเลยนี่
เอ
เขาเน้นหลักสิบก็ยังทุกทุกงวดที่ผ่านมานี่
อ ก็สิเป็น
ถ้าจับเป็นชุดเต็มมันก็จะได้แค่
หกคู่
หกคู่นี่แหละปู่
หกคู่ตรง
บ่มีหลอดคันซื้อหก
อืม
ๆ แม่น
คู่
แม่นมันติเป็นอาจารย์
อืมง่ายๆนะครับ FC นี่เอาปูวิเคราะห์แนวทางให้เบิ่งครับ
หกคู่เลยเนาะปูเนาะ
FC การเบิ่งคลิปอย่าเลื่อนผ่านนะครับ ฟังปูวิเคราะห์เดี๋ยว FC สิเข้าใจในแนวทางตัวเลขนะครับ เพราะว่าปู40 ปู
งวดก่อนเฮาไปเบือนใส่ตะล็อกที่มันเดินดีๆแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
งวดที่หกสิบแปด
อันนี้เป็นบนเนาะปูเนาะบนอย่างเดียวเนาะ
แม่น บนอย่างเดียวบนตรงๆนะ
ค่ะ
สามหนึ่งห้านี่ยืนแล้วเนาะปู
ให้ให้ซื้อโตตรงพร้อมเนาะปูเนาะบ่กลับพร้อม
แม่น มันมันสิมาเป็นตัวนี้ มันสิเป็นจังซี่
อ่านั่นปู
ค่ะ
เดินดี
ตัดออกมาเดี๋ยว
อ่าปูเฮ็ดให้แล้ว
มันจะเป็นหกคู่ตรงๆจาก
อ่าครับ
หกคู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตัวนี้ คือมันบ่มีตัวซ่อนนะเฮาเอาตัวนี้เป็นหลักหน่วยคือเก่ามันนี่
ค่ะปู ค่ะ
ครับ
มันบ่ซ้อนกับหลักบ่ซ้อนกับเลขวิ่งสิบหน่วยบนนี่เฮาก็จับคู่กันออกเลย
ค่ะ
ตัวนี้หลักหน่วยปักหลักหน่วยนะ
ครับ ปูกันระบายอ่าอธิบายละเอียดแล้วครับ FC สามหนึ่งห้ามาสิบสี่กับเกียรมาหน่วยมันก็ง่ายๆนะครับ
แม่น แม่น
FC
เฮาสรุปแบบนั้นเลย
หกคู่ บ่บ่ผ่านครับปู
นี่ล่ะ สถิติมัน
ค่ะ สถิติมีให้เห็นหลักสิบนี่
แม่น
เดินมาสามสิบหกงวด
แม่น
หลักหน่วยเดินมายี่สิบสี่งวดติด
ครับ
แม่น
เพราะว่าแนวทางของปู40
เพราะว่าหลักหน่วยหลักหน่วยสองตัว
มีแต่ออกตัวตรงเนาะปูบ่ออกตัวกลับจักเที่ย
ค่ะ
FC เพราะว่าปูยืนหลักให้คักแล้ว
แม่นตรงๆ ก็บ่ซ้นกันตัวนี้สิเป็นหลักสิบทันที
ค่ะ
กันซ้นกันยามใดชนแล้วมาหลักหน่วยเลย
ค่ะ
โอ้ครับง่ายๆ
มัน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 เป็นสูตรอัศจรรย์อยู่เดิ
ครับ
สูตรตัวนี้
อืมโอ้สถิติยาวเหยียดครับปู
งวดที่เจ็ดห้าเจ็ดนี่เฮาเอาสี่กับเจ็ดแม่นบ่เฮาก็เลยมาจับสามเจ็ดสี่เจ็ด
ครับ
ปกติมันมีสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแต่ว่าเฮาบ่เอาห้าเจ็ดนะบ่ถึงห้าเจ็ดนะ
ค่ะ
หั่นล่ะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ FC ปูจับคู่ให้แล้ว ตรงๆไม่ต้องกลับแมนครับ
ล็อกใหญ่เลย
เออบ่ถือว่าหลายเด้ปู
ล็อกใหญ่ ๆมีอยู่หกคู่ตรง
บ่เน้นบ่ปูบ่มีตัวเน้นบ่ปู
เพราะ
ๆยังมาได้เน้นๆ
เพราะว่า ยังบ่นี่
เอาบ่มีในใจแน่บ่ปู
เพราะว่าหกชุดนี้บ่เคยออกตัวกลับนะครับ FC
แม่นออกตัวตรง
ตรงอย่างเดียว
ปีหกหกยังไม่หลุดเด้
ค่ะ
นี่
อ่ะปูว่าบ่ทันละเน้น
อันนี้เป็นงวดแรกของปีหกเจ็ด
ครับใน
ค่ะ
นั่นแหละ
ศักราชใหม่
แมนเฮาอัด
สีมานบ่เนาะปูเนาะลุ้นกัน
เฮาเฮาจะมันใส่
ปีหกเจ็ดบ่เนาะ
ปีใหม่ แมนต้น
ครับ
ปูเนาะ
ปี
ผู้จับให้หกชุดครับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสี่สามเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดงามอยู่ที่ปูผมว่า
เป็นงวดแรก แมน
โอ้ยบ่หลายดอกปูปูหกคู่หนึ่ง
สิบสี่นี่คือบ่ปู
คือ
คือ
แมนมันจะเด่นหนึ่งหลักสิบจังซี่แหม
อืม
หนึ่งมันจะไม่แห้ง
เดี๋ยวนี้หนึ่งมาแห้งบ่ปู
แมนหนึ่งไม่แห้งหลักสิบ
ถ้าวิ่งตัวเดียวเลยปูวิ่งบนนี่ วิ่งตัวเดียวเลย
วิ่งตัวเดียววิ่งไม่ได้ นี่
วิ่งไม่ได้
แมนเฮาบ่ต้องไปวิ่งมันยาก
ครับปู
ซื้อหกคู่โหลด
ซื้อหกคู่ตรงๆนี้ได้เลย
ค่ะ
คือบ่ผ่านชั่วพร้อม
แมน นี่ ตัวนี้ก็หกคู่ได้เห็นบ่
ค่ะ
เนี่ยสามหนึ่งเก้าเนี่ยมาจับคู่กับห้าเจ็ดซื้อนี่มันออกหนึ่งเจ็ดเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ อืม
นี่นี่
คือซื้อ
เป็นทั้งที่เราเฮามีตัวใดเฮากะพิจารณาผู้ใดซื้อน้อยได้น้อยผู้ใดซื้อหลายได้หลาย
เอาผู้ใดซื้อหน่อยได้หน่อยไผซื้อหลายได้หลายว่าซั่นปู่ว่าหกคู่แขนแขน
นี่ นี่คืองวดที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่เห็นมานี่
ค่ะ
ครับปู
มันบ่ส้นนี่นี่
อ่าบ่ส้น
เฮาสิว่างลักนี่เป็นหลักสิบ
บ่ส้นนี่จับคู่ออกเลย
แมนนี่ มันจะพูดดอก
ค่ะ ไม่ชนคือออก
มันจะมีอยู่หกคู่หกคู่หกคู่นี่เห็นไหม
ไผซื้อหน่อยได้หน่อยไผซื้อหลายได้หลายปู่ว่า
นี่ละ แมนงวดปีหกเจ็ดนี่
ชัดเจนหกคู่ แต่ว่าปู่ว่าหนึ่งนี่เป็นตามาติดหนึ่งหนึ่งเด่นหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนี่ระวังนะคะหาเป็นแนวทางด้วยค่ะเด้อมักชอบติดตามกันค่ะบ่มักปล่อย
แมน
ครับเอาถ้าไผเป็น
ผ่านนะคะเนาะ
แมน
FC ประจำปู 40
ให้ ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ มัก
ถ้ามาก็คือมาตัวตรง
แมนมาตัวตรงเลยเขาบ่ต้องกลับมัน
บ่ต้องซื้อบ่ต้องกลับดอกปูเนาะมันเบิดเปลียงเงิน
บ่ต้องกลับมันตรงตังไม่ต้องกลับมันจะเป็นตรงตรง
อ่าเป็นแนวทางค่ะ
เอาครับตัวเด่นหน้าทาง FC ก็แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ที่ทางช่องกันเพื่อมีโชคมีลาภใส่ปีพ่อสอใหม่เนาะปู
ๆแม่น
ครับ
ต้นปี
ครับปู
ตกต้นปี
ครับสาธุครับปู
สาธุค่ะ
เจริญพร